กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมานั่นคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพิ่นก็ได้ให้สองตัวตรงๆค่ะท่านผู้ชมหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะงวดนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเจนนี่ชาแนลนำเนาะค่ะเนาะค่ะก็รอไปติดตามตัวเลขจากคุณยายสองเจ็ดศูนย์พร้อมกันค่ะว่างวดนี้เพิ่นจะได้ตัวเลขเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะคุณยายเนาะหนึ่งแปดเนาะตรงเป๊ะเลยเนาะ
เสียดายแฮงโอ้ยตรงเป๊ะ
โอ
งวดนี้ก็ตรง
้ย อุตส่าห์ย่างไปฮอดสิฮอดบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นยังกลับมาบอกเนาะ
ยังกลับมาบอกโอ้ยสิบแปดได้ใหญ่สิบแปดแน่นอน นั่นว่ะผีตัวนั้น
จะเป็นบอกคักเนาะเพิ่นมามาครั้งแรกเนาะคุณยายเนาะ
อือ มาครั้งแรก
โอ้ย
แน่นอนได้ยายซื้อสิบแปดโอ้ยจะมันเหลือใจนะวะ
คุณยายหมานบ่ล่ะคุณยายหมานอยู่บ่
อ๋อได้ได้เช่าบ้าน
ได้ทราบ <laughs> ก็ซ้ำคุณยายแหละเนาะคุณยายเพิ่นก็ก็ซ้ำนั่นล่ะ
เอ้ยซ้ำคุณยายแหละยายบ่มีเงินยังวะ
คุณยายเพิ่นก็ได้บ่หลายครับก็ซื้อแต่สิบบาทยี่สิบบาทเนาะ
เออได้บ่หลาย ซื้อจังซั่น
เอางวดนี้เนาะคุณยายเนาะ
งวดนี้ละ
งวดนี้เอาสามตัวตรงๆนี่ว่าเอฟซีนี่
สามตัวแล้วอืม
แต่คึมห้ามคึมห้ามมาละเพิ่นไผก็มามื้อนี้งวดนี้คุณยาย
ผู้บ่าวสองคน
มาเมื่อคืนนี่บ่หรือมาแต่คืน
เมื่อคืนพ่อก็มาพร้อมกัน
ต่อวีก โอ้มาเมื่อคืนนี่เลยบ่ครับ
เมื่อคืน
อืม
เพิ่นมาพ่อมาโอ้ยเห็นบ่จังได้เฮ็ดข้าวต้มกูอยากกินข้าวต้มอันข้าวโพดเพิ่นว่า
โอ
มาเพิ่นก็บอ้กเลขนำได้เพิ่นบ่เคยบอกเลขเด้พ่อ
อยากกินข้าวต้มข้าวโพด
อืมก็เลยเฮ็ดแต่เมื่อคืนฟ้าวเฮ็ดแต่คืน
ว่าสองคนก็มาทางพุละทางวัด
ทางวัดก็มาเถียงกันอยู่นี่คือเก่าล่ะ
มายืนเถียงกันอยู่หน้าบ้าน
เออมันสิออกของกูมันออกของมึงคือเก่าล่ะอืม
อืม
ผู้หนึ่งนั่นอันห้าสามอ้อเออห้าสามศูนย์ผู้หนึ่งนั่นห้าสี่ศูนย์
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์
นั่นแหละ
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ขึ้นแต้มหนึ่ง
มันสิออกของกูมันบ่ออกของมึงมันสิออกของกู
ขึ้นหลักสิบ เพิ่นเถียงกันอยู่หั่น
อยู่ เถียงกันมันสิออกจั่งใดแท้ล่ะเดี๋ยวของผมนี่ล่ะมันก็ว่าซั่น <laughs> บักหนึ่งว่าผมคือกันมันก็ว่าบักอืมซื้อได้ยายคือเก่ามัน
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม
อืม พ่อนั่นห้าเก้าศูนย์พ่อ
พอหาเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
โอ้เพิ่นก็มาเมื่อคืนนี่
มาอยากกินข้าวต้ม
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลักร้อยคือหาเบิด
ห้า
อืมเพิ่นมาว่านำคุณยายจังไดแหน่คุณพ่อของคุณยาย
โอ๊ยกูอยากกินข้าวต้มข้าวต้มข้าวโพดว่าก็เลยหลานก็ไปซื้อยามมื้อแลงคืออัน เนี่ยก็เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดกลางคืนก็บอกเพิ่นนั่นล่ะใส่บาตรแล้วมื้อเช้าเพิ่นก็ว่าซื้อเลขนี่เด้อเพิ่นว่าห้าเก้าศูนย์เราบ่เคยว่าเทื่อเดะพ่อ
ส่วนมากเราก็มีแต่เอาของมาให้เนาะคุณยายเนาะ
มีแต่เอาของมาให้
แต่ว่ามามาเมื่อคืนเอาบอกเลยแม่นบ่
บอกเลยบ้านนี้เมื่อคืนโอ๊ยบ่ได้นอนเมื่อคืนฝันเลขแล้วก็ไปลักเอาบักอันส้มเขียวหวานเขา
เอา
มึงแน่เหลืองเออหือไปลักเอาของเขาได้สี่ถุงเก็บได้เต็มถุงเอาไว้ให้เขาเจ้าของส้มนั่นถุงหนึ่งเจ้าของเอาสามถุง
เจ้าของมาสามถุง
สามถุงมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ
ส้มส้มมันก็คือเลขศูนย์นี่แหละเนาะสามถุงก็คือสามนี่ล่ะ
อืม นั่นแหละยายก็วางซั่น
<laughs> ไม่ไปหาสามศูนย์ของเพิ่นบ่เหรอ
โอ้ยมันนั่นแหละ
หาสามศูนย์หาสี่ศูนย์แล้วก็หาเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ นั่นแหละ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองเนาะว่าสิมักชุดใด
ฝันจังซั่นล่ะ โอ้ย ว่ามันแม่นแล้ว
อืม
คันยายฝัน
อันอันไปเก็บส้มนี่ไปเก็บอยู่ไสคุณยายไปเอาไปเอาส้มนี่
เก็บอยู่ ไปลักเอาอยู่สวนหมู่
โอ้อยู่ในสวนเลยเก็บเอาเก็บเอาเลย
ในสวนเขา เก็บเอาเก็บเอาเลยโอ้ยคันฝันจังซี่มันถืกเลขอืม
อืม แต่ส่วนมากของคุณยายก็จะฝันแต่ต้นวีคเนาะ
ต้น
ที่ที่มันเข้าน่ะเนาะ
ต่องวดเลย
อย่างคุณยายงวดก่อนที่เพิ่นย่างมาบอกน่ะเนาะ
นั่นแหละ
ไปแล้วยังกลับมาบอกหนึ่งแปด
มันกลับมาว่ามาบอก
ก็เป็นของคลิปแรก
ไปฮอดสิประตูวัดโอ้ยบ่ได้บอกเลขสิบแปดยายกลับไปก่อนนะมันว่าไว้ไว้กลับมายายยายมันก็ว่าเนาะสิบแปดซื้อเลยสิบแปดตัวเดียวมันว่าโอ้ยจะมันบอกคักมันว่า
แต่ว่าก็แปลกอยู่ครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผู้ชายมาทางวัดนี่เพิ่นจะบ่เข้ามาในบ้านบ่ได้จักเทื่อเนาะคุณยายเนาะ
บ่เขาบ่ได้
มีแต่มายืนเถียงกันอยู่หน้าประตูหัวแม่นบ่
อยู่หน้าประตูประตูหัวบ่กล้าเข้ามา
แต่ส่วนพ่อคุณยายนี่เขามาเขาได้เข้ามาบ่
เพราะว่า เพราะว่าสิบ่กล้าเข้ามานี่มันมีศาลพระภูมิ
อืมนี่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเพิ่นบ่ให้เข้ามาอืมให้ยืนอยู่ข้างนอกหมอก็เว้าอยู่ข้างนอกเถียงกันอยู่
โทกันอยู่หั่นล่ะสองคน
โสกันอยู่หั่นสองคนขนาดก็ซื้อทั้งสองคนติล่ะยายพู้นเนาะ <laughs> มันว่าเออ
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์แล้วก็
นั่นล่ะ
ของคุณพ่อของยายก็คือห้าเก้าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
น่ะเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าคุณยายเพิ่นเพิ่นไปลักสมเขาเจ้าเด้
โอ้ยลัก
ฟังเบิ่งดีๆเด้อครับท่านผู้ชมไปลักสมเก็บเอาสามถุงสี่ถุงบักใหญ่
ไปลอยเอา ถุงหนึ่งเอาไว้
สี่ถุงบักใหญ่แต่ว่าเอาถุงนึงเอาขึ้นไว้เขาเจ้าเอามาแค่สามถุง
ถุงหนึ่งไว้ให้เขา สามถุงนี่แต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่เหลืองเอิ่งหือโอ้ยถือกะลิ
เรื่อง
ยายอ่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆสมมันก็มุ่นมึงถึงหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่
เนาะ แม่นผมก็ว่าสมนี่ก็ต้องเป็นศูนย์แล้วให้ผมว่า
เหลือง เอ้ยศูนย์แล้วเนาะสามถุงก็สามศูนย์แล้ว
แม่น คือความคุณยายว่านั้นต้องเป็นสามศูนย์ล่ะ
อืมเป็นสามศูนย์
เอาก็บอกสู่ฟังด้วยครับท่านผู้ชม
อืม
ฮะ
กลมกลม
แม่นสมมันกลมๆอยู่แล้ว
เออ
กลมมันก็ต้องเป็นศูนย์
มันเป็นสามถุงเขาสินับจำนวนหน่วยบ่ได้นะนะเขาก็เอาจำนวนสามถุงแล้วก็มันโกสมก็คือกลม
เออบ่ได้มันเต็มถุงเออ เออ นั่นแหละ
มันก็ต้องคิดเป็น
อืม
สามศูนย์ล่ะ
สามศูนย์อยู่แล้ว
สามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
อืม
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองครับผมแต่ตัวเลข
หาสามศูนย์ล่ะเลข
แต่ตัวเลขมันจะมีอยู่สามชุดเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จะมีห้าสามศูนย์เป็นมายืนเถียงกันอีกผู้หนึ่งว่าเขากูนี่ละ
อืม อืม
ห้าสี่ศูนย์
เออ
แต่คุณพ่อคุณของคุณยายนี่เพิ่นเขามาบ่
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์เพิ่นเขามาบอกข้างในบ่
พอบอพอเขาบ่มา
บ่บ่เขาบ่ได้เลยบอกคุณพ่อยังเขาบ่ได้เนาะ
บ่เขา บ่ได้ เขาบ่ได้เพราะว่าศาลนี่มันมีหลายมันตัว เขามาบ่ได้ อืมเพิ่นบ่ให้เขามาจ้ะ
มันก็เป็นที่ไผที่มันเนาะ
ที่ไผที่มันพ่อก็ไปพบของเพิ่นอืมบ่ให้เขามารบกวน
เพราะว่ามันจะมีผู้รักษารักษาอยู่นี่อยู่แล้ว
นั่นแหละ
เพิ่นก็บ่เข้ามากำกายกันเนาะ
บ่ได้ บ่บ่มาแต่ว่าแต่ว่ายายก็แปลกคือกัน
ครับ
ยายเป็นหยังจังสื่อสารกับผีดีเอาแท้จังมาหายายดีแท้
มันก็แล้วแต่คนในคุณยาย
ผี ผีนั่นยายว่าเอ้าผีเป็นหยังจังมาหากูดีแท้ยายยายนอนคิดอยู่ผู้เดียวมาก็มาบอกถือนั่นนะ
ครับ
แปลกน้องว่ะ
มันก็แล้วแต่ผู้สื่อสารได้คือผมนี่ผมบอกตามตรงผมบ่เคยฝันเกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้จักเทื่อแม้แต่แม่เสียชีวิตไปตั้งเท่าไรปีผมยังบ่เคยฝันถึงจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง
อืม โอ้ยฝันฝันดีโพดยายเห็นแต่ว่าบางทีเห็นพ่อแม่พ่อแม่ก็อยู่นำกันเด้บ่ได้จากกันเด้ตายไปตาย
เห็นก็เห็นนำกันเบิดทั้งสองคน
เห็นนำกันทั้งสองคนอืม
แต่ว่าเพิ่นมานี่มาแต่แต่พ่อ
แต่พ่อ
กับผู้ผู้บ่าวสองคน
สองคน
มาเถียงกัน
เถียงกันคันเป็นจั่งซี้ยายว่าเลขมันเข้า
เนาะคุณยายเนาะของคุณยายยังไงก็บ่ผ่านเนาะ
เลขถูก นั่นล่ะยายว่า
เพราะว่ามันมันต่อวีกนำเนาะ
ต่อวีคคันต่อวีคนี่ยายว่าบ่พลาดอืม
แม่นแม่นหนึ่งแปดผมจำได้อยู่แต่ต่อวีกผมมาเอานั่นแต่ต่อวีกเลยพอคุณยายนี่ตามที่ผมเที่ยวสังเกตมาตลอดครับผมที่มาเอาคลิปนำคุณยายมาตัวเลขไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องนี่ส่วนมากจะเป็นคลิปที่เป็นความฝันที่ต่อวีก
เออใช่
คือหวยออกปั๊บบางบางมื้อบางงวดกะหวยออกปุ๊บตอนแรกมาตอนเย็นเพิ่นคุณยายเพิ่นนอนเพิ่นก็จะฝันเลยพอสั่นก็ทัดมาอีกมื้อนึงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม นั่นแหละ มื้อหนึ่ง นี่ก็มื้อหนึ่งแหละมื้อคืนนี่ฝันเนาะ
เนาะคุณยายเนาะ
นั่นแหล้ว
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็สิบเจ็ดเนาะ
นั่นแหละอืม
อืมเอาพิจารณาเองครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงกามาติดตามให้อย่างที่ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นเรียกร้องเพิ่นตามหาเนาะ ถามหา เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าโอ้งวดนี่เสียดายคักอุตส่าห์ติดตามยายมาตลอดว่าซั่นเขียนไว้ก็ลืมว่าซั่นบางคนว่า
อืม เออ
บางคนเขียนไว้ก็ซื้อเอาตั้งแต่บนบัดนี้บ่ซื้อเอาตั้งแต่ล่างบ่ซื้อบนเพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าหนึ่งแปดล่างแม่นบ่ล่ะ
อืม เอา บ่บ่ได้ว่าหนึ่งแปดลางตัว
บอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าแต่หนึ่งแปดซื่อๆเนาะ
อืมหนึ่งแปดซื่อ
แต่ว่ามันเป็นเลขสองตัวบางคนก็สิคิดว่าเป็นเลขล่างเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันเจ็ดสี่แปดแล้วก็หนึ่งแปด
ๆนั่นแหละ อืม
คนบางคนก็สิคิดว่าเพิ่นบอกเลขล่างก็ซื้อแต่เลขล่าง
แม่น
จังซี่นะครับ
ว่านี่บอกอัน เอฟ ซี แอมว่า ยายบ่ได้ว่าเลขลางเด้อ อืมจักสิเป็นเลขลางเลขบนยายว่า
<laughs> มันต้องมันเฮาไปแล้วเฮาต้องกลับนำคุณยายเนาะแม่น
มันต้องคูณไว้เด้อยายว่าอยู่
เฮาไปแล้วเฮาต้องกลับมาครับท่านผู้ชมอย่าไปซื่อๆไปแล้วก็ต้องกลับมาเนาะ
อืม เออ
ขึ้นบนแล้วก็ต้องลงล่างนํครับผม
โอ้ยคูณไว้เลย
ครับมันออกมาจังซี่ล่ะครับซื้อถือทั้งสองตัวเลยครับแต่ว่าบ่ได้เงินเนาะ
มันเสียใจ อืม
ซื้อหนึ่งแปดก็ซื้อถืออยู่แต่มันบ่ได้เงินเพราะว่า
อืม ออกตรง
ท่านผู้ชมไปซื้อแต่อยู่ทางใต้ทางเทิงบ่ซื้อ
นั่นแหละ นี่มันก็สิตรงคือเก่า
อ่ะ มันตรงกันเนาะคุณยายเนาะ
ตรง ตรงคือเก่า
บ่ตรงก็เป็นตัวกลับก็ยังไข่เลยเนาะให้กลับไว้นำ
ยังไข่ อืม
ให้กลับไว้นำครับผม
โตดไว้เลยสามตัว
ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขก็จะมีอยู่ห้าสามศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์แล้วก็ห้าเก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแอดมินก็นำมาเป็นแค่แนวทางค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาในคลิปในคอมเมนต์ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อมาแบ่งปัน เอฟ ซี ท่านอื่นเพื่อได้พิจารณานำค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งถัดไป หรือเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ไปหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนค่ะขอ